รู้หรือไม่ตอนนี้เราสามารถกลับมาปั๊มไข่ได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามแล้วไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยไป Let's go สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการ Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop ไม่ว่าจะเป็นเกม Grow a Garden Hunty Zombie หรือว่าจะเป็น 99 คืนในป่าสามารถเข้าไปได้ที่ Nemo Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาบอกข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Grow a Garden นะครับที่ผู้เล่นหลักล้านนะครับ ตอนนี้ลดเหลือหลักแสน ทางเจนเดลคือไม่ยิ่งไม่นิ่งนอนใจแน่นอนตอนนี้คือนั่งไม่ติดแน่นอนนะครับเจนเดลคือนั่งไม่ติดและนอนไม่ติดและตอนนี้คือแบบ จากที่ชนะเกมขโมยไปอาทิตย์ที่แล้ว รอบนี้คือ คนเล่นน้อยกว่าเกมขโมยอีกนะครับแถมยังไม่จบนะครับผมยังน้อยกว่า 99 คืนในป่าอีก เกมนั้นพี่ก็อยากเล่นเดี๋ยวถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปก็อย่าลืมเม้นต์มาหน่อยนะครับว่าอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนนะครับ คือพี่ก็อยากเล่นแหละเกมนั้นนะผมโอเคนะครับคลิปนี้ฝากน้องช่วยกดไลค์พี่ด้วยนะครับผมเพราะแบบพีคสุดๆเลยนะครับจากผู้เล่นหลักล้านนะหลักล้านไม่ใช่ล้านธรรมดานะครับผม2 ล้าน 3 ล้าน ลดเหลือลงไป ลดลงไปประมาณเหลือ600,000นะครับ600,000จริงๆ600,000กว่าคนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับคือแบบมันน้อยมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับ Blox Fruits เมื่อก่อนคือคนเล่นแบบหลักล้านเหมือนกันตอนนี้คือลดลงมาหลักแสนแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แสนธรรมดาแสนสาหัสนะครับแต่ก็ยังเยอะอยู่แหละประมาณ 200,000 300,000 มั้งว่าไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าเพราะแบบคนเล่น Blox Fruits เยอะเหมือนกันรวมถึงพี่ด้วย <laughs> นะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงสามารถกลับมาปั๊มไข่ได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่มัน buff นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปดูตัวแรกนะครับผมเป็นในส่วนของจิ้งจอกทะเลทรายก็คือความสามารถเดิมของมันนะครับผม 22% มันจะไปก๊อปปี้ส่วนคนอื่นนะครับผม cooldown 22% แล้วก็สิ่งที่ปรับมาใหม่นะครับสำหรับจิ้งจอกทะเลทรายคือ จะ ไปขโมยกลายพันธุ์ที่แพงที่สุดนะผมแล้วก็จะมีโอกาสได้รับการกลายพันธุ์ด้วยนะครับตึงอ่ะอัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะต่อมาเป็นในส่วนของจิ้งจอกแดงนะครับผมยังไม่จบสำหรับจิ้งจอกนะครับความสามารถเดิมก็คือ7นาทีจะไปขโมยเมล็ดพันธุ์จากสวนคนอื่นยิ่งแพงยิ่งโอกาสน้อยนะครับสำหรับจิ้งจอกทะเลทราย ไอ้จิ้งจอกแดงดิแล้วก็สิ่งที่ปรับมาใหม่สำหรับจิ้งจอกแดงนะครับผม ก็คือหากเราขโมยได้สำเร็จนะครับ จะมีโอกาสกลับไม่ใช่มีโอกาสแหละคือจะกลับไปขโมยอีกครั้งแบบ 100% แน่นอนนะครับผม ก็คือถ้าเราขโมยสำเร็จเราก็จะกลับไปใหม่แต่คือถ้าสำเร็จอีกก็กลับไปใหม่อีกโกงเลยแบบนี้คือโกงเลยจิ้งจอกแดง เนี่ยมาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวหลักๆและที่ในการปั๊มไข่นะครับก็คือแมวน้ำนะครับผม แมวน้ำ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 ตัวนี้นะครับผมนี่แมวน้ำนี่โอกาสที่เราขายไข่ใช่ไหมจากเดิม 30% นะครับจากเดิม 30% ที่เราจะได้ไข่คืนแต่ตอนนี้นะครับผมปรับมาใหม่ก็คือจาก 30 เป็น 50% โคตรโหดสำหรับแมวน้ำนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรโหดจากนี่เห็นไหมเป็น 50% ก็คือถ้าน้องๆเวลร้อยก็คือมันมีโอกาสถึง 50% แบบแน่นอนนะครับผมถ้าน้องเวลร้อยแต่คือสัตว์เลี้ยงต้องโตๆสักนิดนึงนะครับหรือว่าติดสถานะโกเรนโบว์พวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวแมวน้ำนะครับผม แล้วก็ต่อมา เป็นในส่วนของปลาคราฟเดี๋ยวพี่ดูปลาคราฟปลาคราฟปลาคราฟ ปลาคราฟปลาคอยปลาคอยปลาคอย ปลาคาร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังปลาคาร์ฟคือความสามารถเดิมของมันเมื่อเราเปิดไข่จะได้รับไข่คืน 30% เหมือนกันนะครับผมเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้นะครับจาก 30% เป็น 50% เป็นที่เรียบร้อยแล้วโคตรจะโหดเลยโคตรจะโหดเลยถ้าน้องติดสถานะอีกโอ้ไม่อยากจะเชื่อนะครับผมสามารถแลกได้เลยนะครับ เลขอย่างหนึ่งนะครับผม ที่อัปเดตเข้ามาก่อนนั้นคือทางเจเดลได้บอกว่ามันไม่สามารถหวนคืนไข่ก็คือไข่ที่น้องๆสมมติน้องๆวางไป1 2อันอะแล้วก็ติด1อันแล้วก็อีกอันนึงไม่ติดใช่ไหมอันที่ติดอะเราไม่สามารถ ทำให้ติดปะ คือถ้าเรากดไปรอบที่3รอบที่2อ่ะมันไม่สามารถติดได้แล้วใช่ไหมแต่คือมันอัปเดตเข้ามาใหม่ครับตอนนี้มันสามารถติดสถานะได้เรียบร้อยมันสามารถ cooldown ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะมันเรียกว่า cooldown ไหมวะสามารถเปิดซับได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือมันสามารถเปิดซับได้อีกรอบหนึ่งก็คือ เอาง่ายๆคือทางน้อง เปิดไปไข่ลูกนี้ติดแล้วคือ ลูกต่อไปครั้งต่อไปถ้ามันเปิดมีโอกาสเปิดติดอีกสำหรับลูกเดิมนะครับแต่ถ้าผมยังไม่จบนะครับมันสามารถเปิดซ้ำได้เพียงแค่ไข่ไม่กี่ฟองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามีไข่ไหนบ้างที่มันไม่สามารถเอาเปิดคืนได้นะครับไข่แรกนะผมก็คือไข่ระดับพรีเมียมนะครับไข่ระดับพรีเมียมไม่สามารถเปิดซ้ำได้นะครับไข่ระดับพรีเมียมเอาง่ายๆไข่ที่ใช้ในส่วนของ Robux อะนะครับ แล้วก็ต่อมาไข่ระดับ exotic นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับนี่เห็นไหม ไข่พวกนี้นะผมนี่ไม่สามารถเปิดคืนได้นะครับผมสำหรับไข่พวกนี้ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงมั้งน่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงมากกว่านะครับผมสัตว์เลี้ยงที่ติดสัตว์ที่เปิดจากไอ exotic นะครับ นี่เพราะแบบมันมีสายรุ้งด้วยแล้วก็ ต่อมานะครับผมไข่สายรุ้งนะครับไข่สายรุ้งมันก็ไม่สามารถ เปิดคืนได้เหมือนกันนะครับ3ไข่นี้นะครับผมพรีเมียม exotic แล้วก็ไข่สายรุ้งนะครับที่มันไม่สามารถเปิดคืนได้แต่ ขายก่อน ไข่ที่มันสามารถเปิดคืนได้ก็คือไข่ ธรรมดานี่แหละไข่พวกนี้มันสามารถเปิดขึ้นได้นะครับนี่ไข่ในร้านค้าแบบนี้นะครับมันสามารถเอามาปั๊มได้เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ common บักเอกไอ้พวกนี้legendary แล้วก็ไอ้ไข่อะไรอีกว่าไข่นกยูงอ่ะมันสามารถปั๊มได้แล้วนะครับผมเพราะแบบไข่นกยูงมันอยู่ในส่วนของร้านค้านะครับมันสามารถปั๊มได้นะครับผมตามนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมหลังจากที่ผู้เล่นลดลงทางเจนเดลก็อัปเดตเข้ามาแบบ buff ไอ้พวกนกไอ้พวก ปลาคาร์ฟหรือว่าไอ้พวกไอ้ อีกตัวหนึ่งอะแมวน้ำอะรู้สึกว่ามัน buff ขึ้น buff ลง buff ขึ้น buff ลงนี่คือยับเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าอยากให้ผู้เล่นกลับมานะมีอีกอย่างหนึ่งอะ แต่มันเป็นข้อเสียสำหรับ คนมีตังค์นิดนึงใครที่มี15วิอ่ะมันอาจจะเป็นข้อเสียหรือว่ามันส่งผลกระทบกับร้านค้านิดนึงนะครับก็คือเอาบัคลิงกลับคืนมา <laughs> ถ้าเอาบัคลิงกลับคืนมาผมเชื่อว่าหลายๆคนกลับมาเล่นแน่นอนนะครับ <laughs> โคตรตึงตะลึงตึงตึงแน่นอนนะครับผมถ้าใครมีผู้เล่นถ้าทางเจเดลแบบเอาเผลอหลุดบัคลิงออกมาอีกรอบนึงหรือว่าใส่สถานะบัคลิงกลับคืนมาก็คือมีโอกาสผู้เล่นกลับมาแน่นอนนะครับ 100% อ่ะเอาดิ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมแหละที่มาจะมาบอกในวันนี้นะครับมันไม่ใช่บั๊กมันสามารถบั๊กได้บั๊กคืนได้ แต่มันไม่ใช่บั๊กแบบบั๊กลิงแบบนู้นนะใครที่ดูมาจบก็ ขอบคุณมากนะครับผม <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี see you ครับ